ยุคออโต้รีวิวยินดีต้อนรับกลับมาวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถ crossover compact ที่หลายคนรอคอยกับโฉมใหม่ล่าสุดของปี 2026 นั่นก็คือ Toyota Yaris Cross 2026 รถอเนกประสงค์ขนาดเล็กที่ผสมผสานความคล่องตัว ความประหยัดและเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้าด้วยกันได้อย่างลงตัว รุ่นนี้ถือเป็นการปรับโฉมครั้งสำคัญที่ Toyota ได้พัฒนามาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกลที่ต้องการความมั่นใจมากขึ้น เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Toyota Yaris Cross 2026 มากับรูปลักษณ์ที่ดูทันสมัยและแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม ด้านหน้าติดตั้งกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ ดีไซน์ใหม่ที่ผสมผสานความสปอร์ตเข้ากับความหรูหรา ไฟหน้าเลดแบบโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime Running Light ทรงเรียวยาวที่ช่วยเสริมบุคลิกให้รถดูเฉียบคมขึ้น ฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายคมชัดเพิ่มความดุดัน ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่ต่อเนื่องจากไฟหน้าไปถึงไฟท้ายทำให้รถดูกว้างและมีมิติ เสริมด้วยซุ้มล้อขนาดใหญ่ที่บ่งบอกถึงความเป็นรถอเนกประสงค์ ล้ออัลลอยมีให้เลือกตั้งแต่ขนาด 17 ไปจนถึง 19 นิ้วตามรุ่นย่อย ด้านท้ายก็มีการออกแบบใหม่ที่ดูแข็งแรงและล้ำสมัย ไฟท้ายเลดทรงแนวนอนที่เชื่อมต่อกันด้วยแถบไฟวิ่ง ทำให้มองเห็นเด่นชัดทั้งกลางวันและกลางคืน กันชนท้ายดีไซน์หนาพร้อมแผ่นกันกระแทกที่เสริมความดุดัน ตัวถังโดยรวมมีความสูงโปร่งช่วยให้มุมมองในการขับขี่ชัดเจนและเหมาะกับการลุยในหลายสภาพถนน เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร Toyota Yaris Cross 2026 ให้บรรยากาศที่แตกต่างจากรุ่นก่อนอย่างชัดเจน คอนโซลกลางดีไซน์ใหม่ติดตั้งจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบสั่งการด้วยเสียงและการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ OTA หน้าปัดเป็นดิจิทัลเต็มรูปแบบพร้อมกราฟิกที่คมชัดและสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลได้ วัสดุภายในถูกยกระดับใช้หนังสังเคราะห์คุณภาพสูงผสมผสานกับวัสดุ soft touch และตกแต่งด้วยลายเส้นเมทัลลิกที่ให้ความหรูหรา พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบใหม่เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบอุ่นเบาะและระบายอากาศในรุ่นท็อป เบาะหลังพับได้แบบ 60 ต่อ 40 เพื่อเพิ่มความจุสัมภาระให้ยืดหยุ่นมากขึ้น พื้นที่โดยสารตอนหลังถูกออกแบบให้มีพื้นที่วางขาและพื้นที่ศีรษะกว้างขึ้นกว่ารุ่นก่อนทำให้ผู้โดยสารนั่งสบายแม้ในการเดินทางไกล อีกหนึ่งไฮไลท์คือระบบแอร์อัตโนมัติแบบ 2 โซน พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง เพิ่มความสะดวกสบายให้ทุกตำแหน่งนั่ง นอกจากนี้ยังมีไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสารที่สามารถปรับสีได้หลายระดับ รวมถึงระบบเสียงพรีเมียมจาก JBL ที่ให้มิติและคุณภาพเสียงที่ชัดเจน ด้านสมรรถนะการขับขี่ Toyota Yaris Cross 2026 มาพร้อมกับขุมพลังที่หลากหลายเริ่มจากเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรที่พัฒนาประสิทธิภาพให้ดีขึ้นทั้งในด้านกำลังและความประหยัดน้ำมัน ให้กำลังสูงสุดประมาณ 120 แรงม้าเหมาะกับการขับขี่ในเมืองที่ต้องการความคล่องตัว ส่วนในรุ่นไฮบริดจะมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังรวมประมาณ 140 แรงม้า พร้อมอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยที่สามารถทำได้เกิน 25 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นที่สุดของรุ่นนี้ และในบางตลาดจะมีการเปิดตัวรุ่น Plug-in Hybrid ที่ให้พละกำลังเพิ่มขึ้นเป็น 180 แรงม้าสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ระยะทางประมาณ 60 กิโลเมตร ซึ่งตอบโจทย์ทั้งการขับขี่ในเมืองและการใช้งานประจำวันโดยไม่ปล่อยมลพิษ ระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ปรับการตอบสนองให้เป็นธรรมชาติมากขึ้น และให้ความรู้สึกที่ใกล้เคียงกับเกียร์อัตโนมัติแบบดั้งเดิม ขับเคลื่อนล้อหน้าเป็นมาตรฐานแต่ก็มีระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัตโนมัติให้เลือกในบางรุ่นย่อย เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่บนถนนลื่นหรือเส้นทางทุรกันดาร ประสบการณ์การขับขี่นั้น Toyota Yaris Cross 2026 ได้รับการปรับปรุงระบบการสะเทือนให้มีความนุ่มนวลขึ้น ลดแรงสะเทือนเมื่อเจอถนนขรุขระ แต่ยังคงให้ความมั่นใจในความมั่นคงของตัวรถเมื่อต้องเข้าโค้งที่ความเร็วสูง พวงมาลัยถูกปรับให้น้ำหนักพอดี ให้การตอบสนองที่แม่นยำและง่ายต่อการควบคุมในทุกสภาพถนน ด้านระบบความปลอดภัยโตโยต้าได้ติดตั้งแพ็กเกจ Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดมาให้ครบครันประกอบไปด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับมุมอับสายตาและกล้องมองรอบคัน 360 องศา ทั้งหมดนี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับและผู้โดยสารในทุกการเดินทาง มาถึงเรื่องราคากันบ้าง Toyota Yaris Cross 2026 คาดว่าจะมีราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ประมาณ 750,000 บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้นเครื่องยนต์เบนซิน ขณะที่รุ่นไฮบริดจะอยู่ราวๆ 850,000 ถึง 950,000 บาท และรุ่น Plug-in Hybrid ในตลาดที่มีการจำหน่ายน่าจะทะลุ 1 ล้านบาท แต่ก็ยังคงเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีที่ได้ รวมถึงชื่อเสียงเรื่องความทนทานและการดูแลรักษาง่ายของโตโยต้า สรุปแล้ว Toyota Yaris Cross 2026 เป็นรถที่ตอบโจทย์คนเมืองยุคใหม่ที่ต้องการความคล่องตัว ขนาดไม่ใหญ่จนเกินไปแต่ก็มีพื้นที่ใช้สอยเพียงพอสำหรับครอบครัวเล็กหรือการเดินทางในชีวิตประจำวัน จุดเด่นอยู่ที่ดีไซน์ใหม่ที่ดูแข็งแรงทันสมัย ภายในกว้างและอัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยี สมรรถนะการขับขี่ที่ทั้งประหยัดและมั่นใจ รวมไปถึงระบบความปลอดภัยขั้นสูงที่ให้มาอย่างครบถ้วน สำหรับใครที่กำลังมองหา crossover คันแรก หรือรถครอบครัวที่ใช้งานง่าย และดูดี Toyota Yaris Cross 2026 ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม เพราะมันเป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความเป็นรถเมืองและความเป็นรถอเนกประสงค์